ชามใหญ่มาก วันนี้มากินหม่าล่าถัง มาแวะ <laughs> มาแวะเล่นที่ Kidstuff ชามะนาวกับชานม
ชานม
เจอตู้โดนัทแล้ว ต่อให้โปรโมชั่นนั้นมันหมดไปแล้วอะแต่เราก็จะยังได้ราคาโปรโมชั่นนั้นๆอยู่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Moments
ใช่ วันนี้เราจะพาน้องอลิสไปเรียนดนตรีเนาะ
ใช่ ดนตรีอะไรนะ
เราจะเริ่มจากเปียโนก่อนใช่ไหม
ใช
จริงๆอลิสแบบว่าอยากเรียนเยอะมากหลายอย่าง
่ อืมนางเริ่มจากแบบอาเห็นคุณพ่อเล่นกีตาร์แล้วก็เลยแบบอยากเล่นกีตาร์ด้วยจังเลยแล้วก็อยากเล่นนู่นนี่นั่น
อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเนาะ จะพาไปดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ที่นี่เป็นยังไง
อืม ใช่ โอเค ไปกันเลย สายแล้วเดี๋ยวไปไม่ทันนัดแล้ว
เรากำลังเดินไปที่เรียนดนตรีของน้องอลิสจะทันไหมเหลืออีกแค่ประมาณห้านาทีใช่ไหม
เหาะไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะทันหรือเปล่า
<laughs>
เรารีบวิ่งไปกันดีกว่าไหม
ก็ที่เรียนของน้องอลิสจะอยู่หลังห้องสมุด ซึ่งห้องสมุดอยู่ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปตรงห้องสมุดก่อน
ตอนนี้มาไหนล่ะคะ ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนดนตรีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องรอคิว รอคุณครู
ใช่ เมื่อกี้เจอเพื่อนด้วยใช่ไหมเจอ
มี พี่อะไร
พี่เฟรย่าใช่ไหม
ใช่ พี่เฟรย่าเป็นใครคะ เป็นลูกของเพื่อน daddy ใช่ไหม เรามาเจอกันค่อนข้างบ่อยเนาะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันก็เจอ
ใช่ อยู่ฮอนสปีเหมือนกัน
ใช่ ก็เจอกันทักทายกันอะไรกัน
อืม
แล้วพี่เฟรย่าเขาก็มาเรียนดนตรีที่นี่ด้วย
ใช่ แต่วันเนี้ยคือครูที่เราจองอ่ะไม่มา
ใช
เพราะว่าเขาป่วย
่ ใช่ เพิ่งส่ง message มาเมื่อเช้า แล้วเราก็เพิ่งเปิดดูตอนที่เราเดินมาถึงโรงเรียนเนี่ยว่าแบบเอ้า
อืม
คุณครูไม่มา แล้วทำยังไง
เราก็เลยเปลี่ยนครูตอนนี้เนาะ ลองอีกคนหนึ่งก่อนว่าแบบดีหรือเปล่า ชื่อจูเลียนใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ คุณครูจูเลียน เดี๋ยวลองเรียนดูก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็น private class ถ้าเกิดนักเรียนไม่ฟิตกับคุณครูเขาก็สามารถป๊อปเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ว่าแบบจะเจอครูคนไหนที่ฟิตกับเรา
And you see how my knuckles are always showing when I play.
อือหือ
So the number one rule of playing piano, if you don't want to hurt your fingers, is to show your knuckles. Cool?
อือ หือ
Which is why we do the fist thing first.
อือหือ
Okay, so if we can, <laughs> we're gonna try with our fingers. Cool? And it can just be one finger for now, but
อือหือ One finger ค่ะ
always trying to show your knuckles. Yeah, good.
Yeah,
Okay.
เก่งมาก Good girl.
well done, well done. ไม่รู้ว่าเขาสอนอลิสหรือสอนแม่ แม่ก็แบบหืมอะไรนะคะคุณครู
เป็นไงบ้างอลิสไปเล่นมาสนุกไหมชอบเปียโนไหม
ชอบ
ชอบเหรอแล้วทำไม daddy ไม่เห็นหนูเล่นเลยในนั้นหนูนั่งแบบว่ากลัวอยู่
ทำไมหนูกลัวล่ะคะ
ตอนนี้เพิ่งครั้งแรกของอลิส
หรอ
อ๋อแล้วครั้งต่อไปจะไม่กลัวใช่ไหม
แล้วยัง
ต้องใช้สักพักหนึ่ง
อ๋อโอเคตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วครับเที่ยงครึ่งเกือบบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าสองคนกำลังทำอะไรอยู่
ใช่ กำลังหาของอยู่ อลิสบอกหิว ทนไม่ไหวจะหาของกินก่อนอ่ะล้างมือชามใหญ่มาก วันนี้มากินหม่าล่าถัง ตักใหญ่เลย จุ๊บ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 เป็นร้านที่เรามากินประจำ
อืม
มันก็จะเป็นยังไงนะ เป็นแบบว่ามีของสดเป็นถาดๆแล้วเราก็หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่แล้วเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ชั่งน้ำหนัก แล้วก็บอกเขาว่าเอาน้ำซุปอะไรอะไรอย่างเงี้ย อร่อยจริง
ประมาณเท่าไหร่อันนี้
อันนี้เหรอ ชั่งน้ำหนักออกมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบแปด เหรียญ ยี่สิบแปด เหรียญประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยได้ไหมราวๆนั้นปะ
น่าจะประมาณนั้น
อืมราวๆห้าร้อยบาท แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเราแบบตักแบบเนื้อเน้นๆ อันนี้คือกินสองคนนะ ไม่ได้กินคนเดียว
<laughs> โอเคไปกินก่อนเนาะ
ก่อนที่จะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็พาน้องอลิสมาแวะ
จ้า
<laughs> มาแวะเล่นที่ Kidstuff นะคะ ที่ Kidstuff จะเป็นร้านที่ขายของเล่นเด็กเยอะมาก มีทั้งตุ๊กตา บล็อกไม้ แล้วก็ของที่มันเสริมพัฒนาการเด็ก ที่นี่เป็นที่ประจำที่น้องอลิสจะแวะมาเดินดูของเล่น แล้วก็แวะมาเล่นของเล่นด้วยใช่ไหมอืมมันจะมีมุมตรงนี้ค่ะ เป็นมุมเหมือนโต๊ะให้เด็กๆแบบนั่งเล่นของเล่นได้
And one,
อ๋อ มันคืออะไรคะ
three, two, one, zero.
เออ อันนี้ก็คือจรวดด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
อันน่ะอันนี้คือ rocket อันนี้คือเจลลี่
Jelly jellyfish เหรอ
ไม่แค่เจลลี่
แค่ jelly เฉยๆอู้ <laughs> ก็น่าจะต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งอย่างต่ำๆ สามสิบ นาที รอจนกว่าน้องจะเล่นจนพอใจ โอเค
ระหว่างรอมัดไปซื้อชานมก็พาอลิสมานั่งระบายสีก่อนนะครับตอนนี้อลิสก็กำลังระบายเต่าทองอยู่อลิสอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหมไม่เหรออยากระบายสีเหรอ
ใช่
ชอบระบายสีเหรอ
ใช่
ชามะนาวกับชานม
ชานม โอเค
คนละแก้วจ้ะ
อยากกินชามะนาว
เราจะนอนหลับใช่ไหมตอนนี้ก็
อยากกินชามะนาว
ประมาณ
มันเป็นชาเลยเป็นชา
บ่ายสามครึ่งแล้ว
เอาไว้จะดูว่าแฟนไฟ
นะ รู้จักยี่ห้อนี้เปล่าที่ไทยก็มีนะ มิสเวีย
อืม
ยังถูก
ที่นี่แก้วละเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้ สี่จุดหก เหรียญ
สี่จุดหกก็ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง อันนี้ประมาณ สี่เหรียญเนี่ยร้อยหนึ่ง
โอเคถ้าที่ไทยอาจจะถูกกว่า
ที่ไทยถูกกว่าไอติม
แต่ว่าราคานี้ที่นี่ก็ถือว่า
ถูกสำหรับที่นี่เพราะชานมที่นี่อ่ะแก้วแค่เนี้ยประมาณแบบ
ถูกแล้วสำหรับที่นี่
เจ็ดเหรียญได้มั้ง เจอ Street Library อีกแล้วอ่ะ อันนี้อยู่ในห้าง Westfield เห็นไหมปิดไม่ได้หนังสือล้นล้นลงมาถึงข้างล่างเลยเห็นไหม
อันนี้เป็น street library เหมือนที่เราเคยพาไปเนาะแต่ว่าน่าจะอ่ยู่แบบว่าอยู่บน
ใช
street จริงๆข้างถนนจริงๆอืม
อันนั้นอยู่ข้างถนนแต่อันนี้อยู่ในห้าง จริงๆเดินเดินก็เจอแบบหลายที่เจอได้ทั่วไป
ก็คือแบบเราสามารถหยิบหนังสือแบบกลับบ้านได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ เราหยิบกลับไปอ่านอยากอ่านเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีกำหนดคืน แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแชร์แบ่งปันเราไม่ใช้แล้ว เราก็มาใส่ไว้ในตู้นี้ได้เหมือนกัน
อืม
ไปไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน มาถึงก็จะเป็นแผนกผักก่อนเลย ที่นี่ก็มีแยกผักที่เป็นผักธรรมดากับผักออร์แกนิกนะ ผักออร์แกนิกก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนึง คือวันนี้ตั้งใจอยากจะมาซื้อไข่ไก่ แต่ดูแผงไข่ไก่สิ มันจะโล่งๆนิดนึง ช่วงนี้ไข่ไก่มันขาดแคลน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น อ่าช่วงระบาดของไข้หวัดนก เขาก็เลยต้องกำจัดไก่ทำให้ไข่ไก่มันขาดแคลน ส่วนอันนี้จะเป็น shelf ของออร์แกนิก ปกติออร์แกนิกจะกินอยู่อย่างสองอย่าง ก็คือเป็นกะหล่ำปลี กับผักกาด แต่วันนี้ไม่มีกะหล่ำปลีกับผักกาดเลยอะ
อลิสบอกว่าอลิสจะซื้อกระต่ายตัวหนึ่งไปให้เฟรย่ากระต่ายเนี่ยเป็นกระต่ายอีสเตอร์ช็อกโกแลต
จริงเหรอ หนูจะซื้อกระต่ายไปให้เฟรย่าเหรอ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน
ไปบ้านเฟรย่า
ก็เลยจะซื้อของไปฝากพี่เฟรย่าใช่ไหมอ่ะไป ลองไปหาดูซิกระต่ายตรงไหน อันนี้ตัวใหญ่ไปป่ะพ่อ
เดี๋ยวจะเอาลูก
เอาลูกมันไหม ถ้าซื้อให้เฟรย่าแล้วอลิสก็จะต้องอยากได้ด้วยไหม
ใช่ก็ต้องซื้ออย่างละอันให้อลิสหนึ่งตัวให้เฟรย่าหนึ่งตัว
ต้องซื้อเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งกัน
ใช่
ใช่
ชอบแบบ flower หรือว่าชอบแบบไม่มี flower
ชอบ
เจอตู้โดนัทแล้ว เราสามารถเลือกเองได้เลยเนาะ เขาบอกว่า เอาอันนี้ไหมเอาเก้าชิ้นไหม มีแบบ
เก้าชิ้นยี่สิบสี่เหรียญ
มามีชอบอันนี้ไหม
เอาไหมเอาอันสีเอาอันสีดำหนึ่งอัน
อ้าวอันนี้
เอาโลโก้นะ เพราะว่า
อันนี้ อันนี้ ได้ไหม
โอเค
โอเคปิดค่ะ เราจะพาไปซื้อน้ำผึ้งกัน วันนี้ลองเอาอันนี้ไปลองดีกว่า อันนี้เป็นหนึ่งอัน Vegemite จริงๆมันเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่นะ แต่ว่ามาอยู่ออสเตรเลียสามปีแล้วอะยังไม่เคยซื้อกินเลย ไม่กล้าลอง เพราะมีหลายคนคือถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดไปเลย ถ้าวันไหนขี้เกียจทำกับข้าวนะ ก็จะมาซื้ออันนี้เป็นไก่เป็นตัวตัวแล้วก็แบบอบเสร็จอะไรเสร็จ อันนี้ราคา สิบสองจุดห้า เหรียญซึ่งมันไม่แพงนะสำหรับที่เนี่ย ก็คือรสชาติมันอะคล้ายๆไก่ย่างห้าดาว กินกับน้ำจิ้มไก่ กินกับอะไรพวกเนี้ยเลิศใช่ไหมไก่ไก่ไก่อบใช่ไหมไก่อบ
ใช่ วันไหนขี้เกียจก็ซื้อไปแล้วก็ไปกินได้เลย
ใช่คือมัน อันนี้ไปหนึ่งอัน พอไหมอย่างละหนึ่งกล่องแล้วก็ขนม
แล้วก็อาจจะซื้อน้ำส้มด้วยไหม เราไปซื้อน้ำส้มกัน
เออ ได้ซื้อน้ำส้มไปหนึ่งอันเนาะ
หรือน้ำมะพร้าวก็ได้เนาะ
เออใช่จะพาไปซื้อน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวที่นี่อร่อยมาก ถ้าจะบอกว่าถ้าใครที่คิดถึงน้ำมะพร้าวที่ไทยนะ แนะนำอันนี้เลย ยี่ห้อนี้ของ Coles แล้วก็เป็น Coconut Water อันนี้คือผลิตที่ประเทศไทยจะบอกว่า หลังจากตามล่าน้ำมะพร้าวมาหลายซูเปอร์ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ รู้สึกว่าชอบอันนี้มากที่สุด รสชาติมันคล้ายๆกับมะพร้าวน้ำหอมของที่ไทย ราคานี่ สามจุดสอง
ประมาณสามจุดสอง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
จะประมาณเจ็ดสิบบาท
ก็โอเคนะ
เออ แต่จะบอกว่าอร่อย เหมือนน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่ไทย เอาไปหนึ่งอันก่อน หนูอยากกินอันนั้นเหรอ dry apricot เนี่ยพามาดูตรงเนี้ย ขนมแต่ละอย่างนะ มันจะมีดาวบอกว่า healthy แค่ไหน อย่างเช่นอันนี้ได้ สามจุดห้า แล้วมาดูอันนี้สิ อันนี้ได้ หนึ่งจุดห้า พอเราเห็นดาวน้อยๆ เราก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากกินถ้ามันไม่อร่อยจริง
อืม
มันเยอะ
<laughs>
หนูอยากกินอันไหน อ่ะ เดี๋ยวน้องอลิสจะพามา เหมือนนางรู้แหละ ว่าจะต้องหยิบถุงออกมา
คืออันนี้
แล้วยัง แล้วยังไงคะ
เออทำเองได้หมดเลยเหรอลูก
ก็
จำหมายเลขได้ยัง อันนี้หมายเลขอะไร เราจะต้องมาจำตรงนี้ค่ะ มาดูหมายเลขตรงนี้นะ นี่หมายเลขเก้าศูนย์แปดใช่ กดเลยศูนย์ศูนย์แปดอ่า ใช่ เรากดปริ้นมันจะออกมาตรงนี้นะคะ น้องอลิสหยิบมาไหมมามีหยิบให้ก็ได้หยิบมาอันนี้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกเก้าเหรียญ เอาไปลองชิมไป อันนี้ก็จะเป็น shelf ที่ขายของสด ที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีตลาดสดเหมือนที่ไทยใช่ไหม เวลาจะมาซื้อของสดๆเนี่ย ก็จะมาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านที่เขาขายเป็นแบบนี้โดยเฉพาะ อันนี้คือปลากระพง โลละ ยี่สิบแปด เหรียญ ก็มีหลายหลายอันอยู่ อันนี้เป็น Coles ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง มันก็เลยมีขายของสดแบบนี้ ที่แบบเราสามารถสั่งให้พนักงานหยิบให้ อันนั้นคือหอยเชลล์อ่ะ น่ากินจัง บอกว่าเนื้อออสเตรเลียอร่อย ซึ่งก็อร่อยจริง อันนี้คือโซนเนื้อหมดเลย เราเนื้อไก่เนื้อสัตว์ต่างๆที่เนี่ยมันจะชอบมีแยกสองประเภทก็คือเป็นเนื้อสัตว์แบบธรรมดากับเนื้อสัตว์แบบอย่างนี้ที่เขาเขียนว่า free range free range ก็คือเป็นเหมือนแบบสัตว์ที่เลี้ยงตามธรรมชาติที่สามารถมีพื้นที่วิ่งเล่น เขาคิดว่ามันจะเป็นแบบเออสัตว์มันจะอารมณ์ดีกว่ามั้ง ไม่ได้ถูกเลี้ยงถูกขังอยู่ในคอก ว่าเราเอาเนื้อไก่บดกลับบ้านไปหนึ่งอันดีกว่า อันนี้ละกันปกติ ถ้าไม่กินหมูบดก็จะกินอกไก่บด เอาไปทำผัดกระเทียมก็ได้อะไรก็ได้อร่อยดี เอายาคูไปหนึ่งอัน อันนี้เป็นแบบ light อ่ะ
ยาคูเหรอ
อ่ะถือนมให้หน่อย ซื้อนมมาละ
เจอแมกนัมไอติมลดราคาเหลือหกเหรียญ
เฮ้ย
เอาไหม
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอา
มันมีหลายอันนะมีอัลมอนด์มีอันนี้ด้วย
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นคือ Honey Comb Crunch
อ๋อ ที่มันเป็นน้ำผึ้ง เป็นแบบรวงผึ้งใช่ไหม แล้วก็มีมิ้นท์ด้วยเนี่ย
อืม
เตงชอบกินมิ้นท์ปะ เต
อืม
เขาชอบกินอัลมอนด์
เอาอัลมอนด์ไหม
ในความรู้สึกคืออัลมอนด์อร่อยสุดแล้ว จ้าดานกี่อัน สี่อัน ที่ Coles ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ย มันจะจัดโปรโมชั่นเปลี่ยนใหม่ทุกๆวันพุธ แล้วพอถึงพุธหน้ามันก็จะเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆใช่ปะ
อืม
แต่ถ้าเกิดของที่เราซื้ออะ
ใช่
อยากจะซื้ออะ มันลดราคาแต่ว่าของมันหมด เราสามารถถ่ายรูปบาร์โค้ดของสินค้านั้นๆอะ แล้วก็ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้บอกว่า เนี่ย ฉันน่ะอยากจะซื้อสินค้าตัวนี้นะ แต่ว่ามันหมด เออ เขาก็จะแบบ อ่ะ จด เขาก็จะถามแล้วว่า อ๋อ เหรอ มันหมดเหรอ อายุต้องการกี่ชิ้นล่ะ ก็บอกไป อย่างเช่นแบบ อืม ฉันต้องการไอติมแมกนัมสองกล่อง เขาก็จะเขียนระบุให้ในนั้นว่าแบบ โอเค ว่ายูอะต้องการแมกนัมสองกล่องที่ราคาเท่านี้นะ อืม แล้วก็เราสามารถเก็บใบนั้นอะเอาไว้ใช้ได้ต่อให้
อืม ก็มาซื้อครั้งหน้า
ใช่ ต่อให้โปรโมชั่นนั้นมันหมดไปแล้วอะ แต่เราก็จะยังได้ราคาโปรโมชั่นนั้นๆอยู่ ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีโซนที่เป็นอาหารเอเชีย อันนี้ก็จะมีของของจีน ของเกาหลี ญี่ปุ่น มีหมด มีอันนี้มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก เส้นมาม่า เส้นโซบะ เส้นขนมจีน หมี่ไวไว อุปกรณ์ซอสอะไรทุกอย่างก็คือหาซื้อที่นี่ได้หมด อันเนี้ยอร่อยอ่ะ เป็นน้ำพริกแบบของจีนอ่ะ เหล่าก้านมา อืม ไม่มีอะไรก็ใช้น้ำพริกอันเนี้ยคลุกข้าวคือก็อร่อย อันนี้กะทิ กะทิส่วนใหญ่เนี่ยพวกเนี้ยมาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลย จะบอกว่าของยี่ห้อ Coles ไม่แพง กะทิอย่างเงี้ย อันนี้เป็น coconut cream มันจะมี coconut cream กับ coconut milk cream ก็คือมันจะเข้มข้นกว่าคล้ายๆหัวกะทิ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เหรียญอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเอง สี่ร้อย มิลลิลิตร นะ คือแบบหากะทิที่นี่ง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้กล่องก็ได้ใช้กระป๋องก็ได้ มันต้องมีน้ำผลไม้หน่อยนึง บอกว่าในขวดเนี้ยประกอบไปด้วยส้ม สิบ ลูกครึ่ง เดี๋ยวมามีต้องสแกนก่อน ให้มามีสแกน ค่าเสียหายวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า
โอเค
อยากได้รสอะโวคาโดมีไหม เอาหนึ่งอันค่ะ
ได้แล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่เราพาน้องอลิสไปเรียนดนตรีตอนเช้า แล้วตอนบ่ายเราก็มา
อืม มาซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเราไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาพาชมซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่
ใช่ ใช่ วันนี้เราพาชมไปหนึ่ง
อืม
หนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นก็คือ Coles ซูเปอร์มาร์เก็ต มันก็จะเป็นแบบเป็น chain ใหญ่คล้ายๆของที่ไทยก็คือพวกอะไรนะ Big C อะไรอย่างนี้ไหม
อืม อารมณ์ประมาณนั้นใช่
เออใช่ มีหลายสาขาอยู่ในหลายๆ suburb ด้วยกัน
วันนี้เราก็ไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ